ลองทำครั้งแรกมันอร่อยมากๆเลยนะครับกับเมนูข้าวมันไก่ผัดนะใจเนี่ยก็อยากจะกินข้าวมันไก่อร่อยๆนะครับไก่นุ่มๆแต่ว่าก็ทำไม่เป็นนะครับเลยตัดสินใจทำเมนูนี้มาซะเลยนะครับเราก็ลวกไก่เองนะครับแล้วนำข้าวเนี่ยมาผัดกับน้ำมันนะครับผัดคั่วคลุกเคล้าไปกับกระทะเรื่อยๆนะครับให้ตัวข้าวเนี่ยแห้งนะผมเนี่ยเปิดเข้าไปดู YouTube หลายๆช่องนะครับเขาทำข้าวมันไก่ออกมาได้น่ากินมากๆเลยแต่ตัวผมเองเนี่ยทำข้าวมันไก่ไม่เป็นก็เลยต้องทำเมนูเป็นข้าวมันไก่ผัดแบบนี้เลยนะครับผมนำสันในไก่นะครับมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นำไปลวกน้ำนะครับอันนี้ผมต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ลงไปในข้าวเลยนะครับจากนั้นผมก็จะทำการผัดข้าวกับไก่เนี่ยคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับผมนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ผมถนัดด้วยเพราะว่าผมมาชอบผัดข้าวอยู่แล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ยมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วครับทุกคนมีหลายยี่ห้อเลยแต่ยี่ห้อที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นยี่ห้อโลโบนะครับซึ่งรสชาติของเขาเนี่ยดีมากๆเลยเอามาเทผัดราดข้าวไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปนะครับกลิ่นของน้ำจิ้มเนี่ยหอมมากๆนะครับถึงเครื่องถึงรสนะครับมีรสชาติเข้มข้นไม่จืดชืดนะครับอร่อยมากๆเลยผมก็ทำการผัดคั่วคลุกเคล้ากับไก่กับข้าวไปแบบนี้นะครับจริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนทำข้าวมันไก่เป็นนะครับหุงข้าวอร่อยๆแล้วก็ต้มไก่นุ่มๆไว้เนี่ยสามารถเอาน้ำจิ้มอันเนี้ยมาใช้กินกับข้าวมันไก่ของคุณได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเสียเวลาทำน้ำจิ้มด้วยและเมื่อสักครู่นี้ผมก็ทำการใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับแล้วผมก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับปกติต้นหอมซอยเนี่ยเขาจะใส่ในน้ำซุปใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยเอามาโรยแบบนี้เลยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวมันไก่ผัดของผมนะครับจากนั้นก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ3ชิ้นนะครับเหลืออยู่แค่นี้จริงๆนะครับอันนี้คือทำตามวัตถุดิบที่มีเหลืออยู่เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวมันไก่ผัดนะครับเป็นสไตล์บ้านๆสไตล์ผมนะครับเป็นเมนูประยุกต์นะครับที่มานำเสนอในวันนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเมนูง่ายๆอร่อยๆดัดแปลงได้ง่ายๆนะครับยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับ